เอิ๊ก พรหมพร ควงคุณแม่ เปิดความสนิทแม่ลูกความรักแฮปปี้คบสาวหล่อรุ่นน้องอายุห่าง สิบสาม ปี เอิ๊ก พรหมพร ยูวเวศพิธีกรสาวสุดแซ่บควงคุณแม่สุภาพเผยความสนิทแม่ลูกไขข้อสงสัยชาวเน็ตเหตุเปเช็คเงินสดลูกสาวเป็นของขวัญวันเกิดมูลค่ากว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท เล่าที่มาทำคอนเทนต์เปิดคอนโดมูลค่าเกือบ หนึ่งร้อย ล้านจนกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียล แง้มหัวใจ ความรักกับสาวหล่อรุ่นน้องที่คบหากันมานานกว่า เจ็ด ปี ด้านคุณแม่ไฟเขียวให้ผ่านหมดห่วงมีคนดูแลลูกสาวทุกประเด็นในรายการคุยแซบโชว์ ตอนนี้ทั้งคู่เป็นติ๊กต็อกเกอร์คอนเทนต์ที่คนดูเยอะมากคือไปรีวิวช้อปปิ้งจุดเริ่มต้นคืออะไร เออเริ่มจากเป็นคนชอบทำคลิปอยู่แล้วรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวา เราเองยังชอบดูคลิปคนอื่นเลยเบื่อภาพนิ่ง พี่เป็นคนชอบจัดบ้านชอบแต่งบ้าน เราก็เลยรู้สึกว่าถ่ายในบ้านเรานี่แหละบ้านเราถ่ายได้คอนโดมิเนียมเราถ่ายได้จริงๆ เริ่มจากคลิปประจำวันเราทำอะไรบ้างที่คนไม่ได้เห็นหน้าจอ อันนี้คอนเทนต์หรือเรื่องจริง เออ เรื่องจริงชีวิตก็เป็นอย่างนี้ แม่บ้านก็เดินตามแบบนี้ตลอด พอเรามาถึงเขาก็จะช่วยถือกระเป๋า แต่เขาจะเอาวะเอามาวางให้เราก่อนคือที่คอนโดมิเนียม มีสามชั้นเป็นตรีเพล็ก เพราะฉะนั้นมันต้องมีวอเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าใครอยู่ชั้นไหน ตรงไหนหากันไม่เจอบางที่แม่บ้านอยู่ชั้นบนสุดเราอยู่ชั้นล่างสุดเราก็จะวอบอกว่าเราอยากได้อะไร คุณแม่เห็นคอนเทนต์นี้ของพี่เอิร์กหรือยัง เป็นยังไงบ้างการใช้ชีวิตของพี่เอิร์ก คุณแม่ดูทุกอันค่ะ ก็ปกติค่ะ เขาก็ใช้ชีวิตอย่างนี้ปกติ มีจากุซซี่อยู่ริมระเบียงด้วย เอิร์ก ที่เราซื้อห้องนี้เพราะวิวสวยวิวแบบนี้ใจกลางสุขุมวิทหาไม่ได้ ที่ชอบห้องนี้ต้องเก็บเพราะว่าเห็นวิวที่โล่งมากแล้วก็อยู่ใจกลางเมือง ตอนซื้อตั้งใจซื้อไว้ลงทุนพี่เป็นคนลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ อยู่แล้วมีตังก็จะซื้อคอนโดมิเนียม เก็บไว้ตอนเห็นอันนี้รู้สึกว่าอันนี้ได้ราคาดีมาก ถ้าคุณอยากอยู่ในเมืองแบบนี้แล้ววิวแบบนี้มันไม่มี แล้วเราชอบทำอะไรสวยๆซื้อเสร็จก็แต่งจริงๆตอนซื้อซื้อห้องตัวอย่างเลยนะเขา แต่งไว้เสร็จแต่รื้อใหม่หมดเลย ทำแบบที่เราชอบ ตรงแบบที่เราใช้แต่งใกล้เสร็จรู้สึกว่าถ้าเราจะลงทุนก็ยังปรึกษาคุณแม่ ปรึกษาเพื่อนว่าถ้าเราจะลงทุนเราอยู่ก่อนอยู่แล้วเบื่อ ขายก็ถือว่าเป็นการลงทุนยังไงราคาก็ไม่ได้ตกอยู่แล้ว เราแต่งสวยขนาดนี้เราอยู่ก่อนแล้วกัน ซื้อมาเท่าไหร่ เออ ก็หลายตังอยู่ก็คูณกันเล่นๆแล้วกัน แถวๆนั้นพื้นที่สุขุมวิทคนที่เล่นอสังหาริมทรัพย์จะรู้ว่าประมาณตารางเมตรหนึ่งก็ประมาณ สองแสน ปลายปลาย สามแสน สี่แสน แล้วแต่ หนึ่งร้อยล้านจริงไหมคะ เออ ไม่ถึงถึง รวมแต่งแล้วก็น่าจะเกิน ก็รวมแต่งด้วยเราเข้าไปทุกวันเราต้องสบายใจเราต้องชอบแล้วพี่เสื้อผ้าเยอะสมบัติเยอะมันต้องมีที่เก็บวันดีคืนดีของแต่งบ้านเปลี่ยนทั้งหมดก็ต้องมีที่เก็บ คุณแม่เห็นด้วยกับการซื้ออสังหาริมทรัพย์เก็บอยู่แล้วคุณแม่ ใช่ค่ะ ทีแรกเขาบอกเขาจะซื้อเก็บแต่งไปแต่งมาสวยชอบเลยอยู่ก่อน แม่ลูกคู่นี้ชอบลงทุนอยู่แล้วไปลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ซะส่วนใหญ่ คุณแม่ เออ เหมือนเราเห็นมาจากคุณพ่อคุณแม่ เพราะคุณพ่อพี่ทำอสังหาริมทรัพย์มาตลอด เราก็เห็นว่าคุณแม่มีที่ตรงนั้นมีที่ตรงนี้ คุณแม่ชอบพาไปดูแต่เราเป็นคนขี้เกียจจำ จำไม่ได้หรอกว่าตรงนี้ของเราเวลาผ่านคุณแม่ก็จะชี้ว่าตรงนี้ที่ของเรานะ คุณแม่จะคอย ติดตามเพราะมันจะมีการเสียภาษีมันมีอะไรที่ต้องดูแล บางทีคุณแม่ก็จะแอบบ่นเบาๆว่าไม่รู้เลยมีที่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวถ้าแม่ไม่อยู่จะรู้ไหมแอบบ่นเบาๆ ไม่ใช่แค่เมืองไทยนะ คุณแม่มีที่ถึงต่างประเทศ คุณแม่ ใช่ค่ะ ที่อเมริกาไปซื้อไว้ตั้งแต่ลูกคนโตไปเรียน เออ ที่ไปซื้อที่อเมริกา เพราะว่าพี่สาวพี่แต่งงานแล้วอยู่อเมริกาเหมือนคุณแม่จะมีคนที่คอยดูแลอยู่ให้ช่วยดูแลให้ จริงๆแล้วการลงทุนในต่างประเทศ ถ้าเผื่อว่าเลือกซื้อดีๆ แต่ต้องดูแลเพราะว่าเขาจะมีเสียภาษีที่ดินต่อปีเยอะอยู่ ถ้าเราคำนวณดีๆ อย่างการผันผวนของค่าเงินก็จะทำให้เราได้กำไร คุณแม่เซ็นเช็คเป็นของขวัญวันเกิดให้ ตั้งใจจะให้เป็นของขวัญวันเกิด คุณแม่ ใช่ค่ะ ก็ให้เขามาเรื่อยๆค่ะ แต่เห็นว่าเขาโตแล้วสามารถไปทำประโยชน์ได้ คุณแม่ก็เลยให้เขามากขึ้นหน่อย เออ ก็ถามเหมือนกันว่าทำไมคุณแม่ให้ คุณแม่ก็คงคิดว่าวันหนึ่งเราน่าจะแต่งงานเราน่าจะมีครอบครัวหมายถึงก่อนหน้านี้ คุณแม่ก็คงรู้สึกว่ายังไม่ให้ยังไม่รู้จะแต่งกับใคร เหมือนดูดูไว้ก่อนดีกว่า สาวๆรวยมากก็อันตรายนะ คุณแม่ก็แอบดูดูไว้ แต่พอมาถึงวันหนึ่งเลขห้าแล้วไงคงไม่มีใครมาแล้ว อันนี้ต้องดูแลตัวเองแล้ว คุณแม่ก็เลยให้ คุณแม่มีเหตุผลที่รีบให้ก่อนด้วยคืออะไร คุณแม่ ใช่คือกลัวว่าเขาไม่แต่งงานแล้ว เขาจะดูแลตัวเองได้ยังไง ก็ให้ไว้เผื่อเขาจะได้ดูแลตัวเขาเองได้ไม่เดือดร้อน เออ เราเคยคุยกันอันนี้ไม่ได้ว่าถูกหรือผิดนะ แต่ที่เราเคยเห็นมาไม่ได้ให้ตั้งแต่ตอนที่ตอนที่คุณพ่อคุณแม่มีชีวิตอยู่ บางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้ว มันจะเกิดปัญหาตอนหลังก็มี หรือบางทีนะตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ลูกก็อาจจะป่วยได้ ลูกก็อาจจะไม่ได้ไปใช้ชีวิตแล้ว ตอนนี้ก็ยังพอเอาไปทำประโยชน์เอาไปใช้อะไรได้คิดว่าให้ตอนนี้น่าจะดีกว่า แต่ก็เอาไปลงทุนนะคะ วันเกิดปีนี้คุณแม่ก็มอบนาฬิกา คุณแม่ ใช่ค่ะ เขาขอค่ะ ก็เลยให้เขาที่เขาอยากได้ เออ มันก็มีบ้างเป็นธรรมเนียมจะได้น่ารักรักเป็นคนชอบซื้อนาฬิกา เพราะรู้สึกว่านาฬิกาก็เป็นอีกอย่างที่ลงทุนได้ดีนะ แต่ก็ต้องเลือกซื้อต้องยอมรับว่าคนจะนิยมของก็ต้องแพง คุณแม่มีอิดออดก่อนให้ไหมคะ คุณแม่ก็บ่นนิดๆว่ามีตั้งเยอะตั้งแยะแล้วตั้งหลายเรือนแล้วยังอยากได้อีกเหรอ เขาอยากได้อยากได้ก็เอา เออ บ่นเหมือนกันนะ ข้อดีของคุณแม่ไม่เคยว่าเวลาที่เราซื้อของแพงเพราะอะไรให้คุณแม่พูดดีกว่า คุณแม่ เพราะว่าลูกเป็นคนที่ใช้ของแล้วรักษาแล้วดูแลอย่างดี ซื้อของแพงยังไงก็ไม่เสียดายเพราะเขาดูแลดีมาก เออ พี่จะไม่ค่อยซื้อของเล็กนะ พี่จะซื้อของใหญ่แต่เป็นของใหญ่ที่มีมูลค่าในอนาคต อย่างซื้อ เพชรคุณแม่พูดตลอดเลยว่าเล็กๆมันสวยใส่แล้วสวยแต่มันไม่มีมูลค่าในอนาคตถ้าจะซื้อซื้อเป็นเม็ดไปเลยมีมูลค่ามากกว่า ตอนนี้พี่เอิร์กมีคนมาช่วยคุณแม่ดูแลแล้วคนนั้นเป็นใครเพื่อนสนิท เอิร์กกัลยาณคุณแม่ก็สบายใจเพราะคุณแม่ก็รักมากคุณแม่ใช่เขาเป็นเด็กน่ารักทั้งครอบครัวเขาดีหมดเลยน่ารักเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยห่วงอย่างน้อยเขาก็มีเพื่อนที่ดีเอิร์กพี่คุยกับใครคบกับใครพาไปเจอคุณแม่ตลอดนะแต่ว่าความน่ารักของคุณแม่ไม่เคยบอกว่าคนนี้คุณแม่ไม่ชอบ แต่เราจะสังเกตท่าทีก็ดูดีๆแล้วกันถ้าอย่างนี้ต้องมาสังเกตนิดนึงถ้าคุณแม่ชอบคุณแม่จะบอกว่าแม่ว่าเขาเป็นคนดีนะแม่ว่าเขาน่ารักตอนที่เราพาไปเจอครั้งแรกเราต้องมั่นใจแล้ว เออใช่ค่ะครั้งแรกน่าจะชวนทานข้าวก่อนเพราะว่าพี่จะเจอคุณแม่ตลอดอยู่แล้วก็จะชวนคุณแม่ทานข้าวแล้วก็จะพาเขามาด้วยคุณแม่ก็รู้แล้วล่ะห่างกันกี่ปีเออสิบสามปีของคุณวัยครอบครัวเขาจะเป็นครอบครัวใหญ่ก็จะมีสมาชิกในครอบครัวรวมกันแล้วมีหลายด้วยเกือบยี่สิบคนเป็นครอบครัวคนจีนแต่เป็นครอบครัวคนจีนสมัยใหม่น่ารักทุกคนเลยถ้าวันไหนไม่ไปสมมุติเขานัดทานข้าวที่บ้าน คือเลี้ยงวันเกิดทุกคนในบ้านก็แทบจะทุกเดือนแล้วแล้วครั้งไหนที่เราไม่ไปบรรดาพี่สาวก็จะถามคุณวายตลอดว่าทำไมเอิร์กไม่มาแล้วเวลาจัดที่นั่งพี่ก็จะได้นั่งติดอยู่ใกล้ๆกับกลุ่มตัวตึงครอบครัวน่ารักก็เลยสบายใจคุณแม่ก็สนิทกับคุณแม่ของคุณวายด้วยพี่เอิร์กดูแลคุณแม่อย่างดีเลยเจอกันบ่อยไหมเอิร์กบ่อยค่ะก็ประมาณอาทิตย์ละครั้งถ้าไม่ยุ่งมากถ้ายุ่งมากก็อาจจะห่างไปหน่อยแต่คุณแม่ยุ่งยิ่งกว่าพี่อีกนะ ตารางงานคุณแม่มีอะไรบ้างคุณแม่เช้าก็แต่งตัวไปเล่นโยคะชั่วโมงครึ่งเล่นโยคะเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวที่นั่นน้องๆก็จะถามว่าวันนี้จะไปทานข้าวที่ไหนก็ขึ้นรถตู้คุณแม่ไปเลยทุกวันเออก่อนกลับบ้านคุณแม่ก็จะไปเช็คอินเซ็นทรัลตลอดเวลาเจอกันสองคนทำอะไรเออทำทุกอย่างทำปกติเหมือนชีวิตประจำวันหลักๆจะใช้เวลากับคุณแม่จะถามคุณแม่มากกว่าว่าจะไปไหนทำอะไรไหมถ้าไม่มีไปไหนก็จะไปทานข้าวดูหนังอย่างมีคอนเสิร์ตก็พาคุณแม่ไปบางทีคุณแม่ก็ชวนคุณแม่มาคอนโดมิเนียมแล้วทำอาหารให้คุณแม่ถ้าวันนั้นมีเวลาเตรียมยาวๆเพราะเวลาพี่ทำจะทำอลังการมี starter main course หนึ่ง main course สองของหวานมี high tea ตบท้าย แต่เขาก็เปย์คุณแม่หนักมากคุณแม่ใช่ค่ะเวลาเขาไปต่างประเทศเขาก็จะซื้อของให้คุณแม่ประจำซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าน้ำหอมซื้อมาฝากประจำคุณแม่ไม่ว่าพี่เอิร์กชวนไปไหนไปหมดยกเว้นถ้าหน้าฝนคือไม่ไปเลย คุณแม่หน้าฝนไม่ไปค่ะกลัวผมเสียหัวเราะเออคือคุณแม่ห่วงสุดคือผมเวลาไปเที่ยวหรือไปต่างประเทศคุณแม่ไม่ใช่สายชิลนะเป็นสายชอบทำกิจกรรมออกจาก โรงแรมตั้งแต่เช้ากลับมา สี่ถึงห้า ทุ่มแต่ถ้าเมื่อไหร่วันนั้นฝนตกไม่ไปคุณแม่ต้องปกป้องผมยิ่งกว่าชีวิตคุณแม่เขามีอุปกรณ์ยังชีพของเขาคุณแม่เป็นหมวกพิเศษสำหรับคลุมเวลาฝนตกบางทีไปเมืองหนาวหนาวหิมะตกก็เอาออกมาคลุมทุกคนก็บอกว่าสวยนะซื้อมาจากไหนแปลกดี บอกรักกันตลอดไหม เอิ๊ก ไม่ค่อยพูดตรงๆแต่จะไลน์ไปรักนะคะโดยเฉพาะจะขออะไรหัวเราะพูดเล่นคุณแม่น่ารักนะวันเกิดพี่คนที่ไลน์มาอวยพรแต่เช้าตรู่และเป็นคนแรกเสมอที่ไลน์มาอวยพรคือคุณแม่คุณแม่อยากบอกอะไรลูกสาวคนนี้ไหมคุณแม่รักเขาค่ะเพราะเขาดูแลคุณแม่ดูแลพี่ดูแลน้องตลอดเลยเขาน่ารักมาก